ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กไทยหัวเกรียนทุกคนนะครับ มาอยู่กับผมป๋านนท์จากช่อง PJ TPE วันนี้เรามาอยู่ในเกม Free Fire ผมจะพาทุกคนมารับของฟรีกันนี่เข้าไปที่แลกไอเทมครับ เมื่อเข้าร้านค้าแล้วเข้าไปที่ ชีพเหนือชั้นนะครับ ชิปเหนือชั้น เห็นไหม skin เอ็ม สี่ หนึ่ง ครับ อย่างสวยถาวรด้วยบวก magazine แถม ยิงแล้วมี stat ครับ เป็นไงบอกคนอื่นรู้ด้วยอันนี้บวก damage สองแล้วก็บวกอัตราแม่นยำบอกเลยนี่โคตรแรง สีแดงเนี่ยแรงมากครับ ใช้ สองร้อยห้าสิบ แต้มนะครับ ซึ่งเป็นแต้มนะครับ เป็นแต้มนี่ครับชิปเหนือชั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีหาอีกทีหนึ่ง ส่วนนี้หินกลายร่างครับ แล้วก็นี่ที่พิเศษบัตรสร้างห้องทุกคนอยากได้ ที่เปลี่ยนชื่อครับ ใครอยากเปลี่ยนชื่อก็เปลี่ยนได้ หรือถ้าเกิดใครบอกว่าเก็บไม่ไม่ความอดทนไม่พอนะครับ ลองเล่นดูก่อนก็ได้ว่าไหนดีไม่ดี แลกหนึ่งสามวันนะครับ ใช้แค่อย่างสิบแต้มยี่สิบแต้มเอง เห็นไหมครับ มีตั๋วเพชรให้แลกด้วย แลกได้สามสิบอันเลยตั๋วเพชร อันนี้ก็แลกได้ยี่สิบครั้งนะครับ บัตรสร้างห้องแลกได้ห้าครั้ง โอ้โห เป็นไงสุดยอดมาก เป็นไงครับ จี เอ็ม เอามาให้แลกแบบว่าสุดยอดจริงๆ ถ้าถามว่าแต้มนี้เอามาจากไหนครับพี่ อันนี้พี่ไม่ทันจริงพอดีพี่ไปเยี่ยมญาติมานะครับ ก็เลยไม่เล่น นี่ครับเข้ามาที่โหมดนะครับ เห็นโหมดนี้ไหมชนะกินเรียบ มันจะเปิดแค่เวลาหนึ่งทุ่มถึงสี่ทุ่มครับ มีเวลาแค่แป๊บเดียวเข้าเล่นฟรีทุกวัน คือแบบว่าถ้าเราเล่นโหมดเนี้ยแล้วชนะนะครับ พี่ก็ไม่แน่ใจว่ากติกาของการเล่นโหมดนี้เป็นยังไง เพราะว่าพี่ยังไม่ได้ลองเข้าเล่นนะครับ พี่ไปทำธุระมา แต่ว่าเปิดทุกวันครับ ทุกวันเวลา สิบเก้านาฬิกาถึงสี่ทุ่ม ถ้าใครว่างก็ สิบเก้านาฬิกาถึงสี่ทุ่มลองเข้าไปเล่นดูนะครับ แล้วก็เก็บแต้มนั้นมาถ้าชนะ เท่าที่พี่เคยอ่านมานะ ถ้าชนะจะได้ประมาณ สามสิบ แต้มมั้ง เดี๋ยวพี่ดูก่อนว่ามีให้อ่านไหม มันน่าจะมีให้อ่านนะครับ ถ้ามีให้อ่านพี่จะอ่านให้ฟัง เหมือน จี เอ็ม จะไม่ใส่ไว้ให้อ่านครับ ก็เอาเป็นว่าเล่นได้ทุกวันนะครับ ตอนเวลา สิบเก้านาฬิกาถึงสี่ทุ่มนะครับ เล่นแล้วเก็บแต้มมา แล้วก็เอาไปแลกสกินปืนถาวรได้นะครับ สำหรับใครที่อยากได้สกินปืนถาวรก็สามารถไปแลกกันได้นะครับ สายฟรีนี่อยู่ง่ายเลย สำหรับสายเติม วันนี้ก็มีกิจกรรมสำหรับสายเติมครับ เห็นสีชมพูตรงนี้ไหม กดเข้าไปครับ นี่เป็นกิจกรรมสำหรับสายเติมนะครับ อันนี้ล็อกอินด้วยเฟซพี่อยู่ แล้วก็นี่ครับ แชร์เข้าหน้าเฟซนะครับ หนึ่งครั้งก็จะได้ปืนหนึ่งกระบอกนะครับ เอามาเล่นครับ ซึ่งกติกาในการเล่นนะครับ นี่ครับก็จะเขียนว่านี่ ฉีดน้ำลุ้นรับแฟชั่นสุดพิเศษ เท่สุดซอย สงกรานต์บอย สีชมพูนะครับ เล่นเยอะรับสกินถาวร เลือกได้เลย หนึ่ง จากสกินปืน พิงค์ อ๋อ ถ้าเกิดเล่นเยอะนะครับ เล่นครบเราสามารถเลือกได้หนึ่งนี่ครับ ถ้าเล่น หกสิบ ครั้งใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะบอกทีละขั้นตอนดีกว่านะ ก็คือเขาจะให้เราใช้เพชร ยี่สิบห้า เม็ดซื้อปืนฉีดน้ำหนึ่งกระบอก หรือว่าใช้เพชร สองร้อยห้าสิบ เม็ดซื้อปืนฉีดน้ำสี่กระบอก เพื่อยิง ถามว่ายิงอะไรพี่ไม่มีเพชรจะทดลองให้น้องดูนะครับ สำหรับสายเติมก็ลองดูกัน พี่ว่าน่าจะเหมือนไก่แหละครับ คือ มีโอกาสโดนแล้วไม่โดนครับ ขอดูนี่ครับ ชุดรางวัลครับ นี่คือรางวัลที่เขาจะแจกนะครับ นี่ รางวัลใหญ่ คือว่าเหมือนไก่อ่ะน้อง คือยิงโดนไม่โดนก็คือแบบว่า มีโอกาสได้รางวัลเนี่ยครับเห็นปะ รางวัลใหญ่เลยชุดพี่แจ๊ด ชุดนี้นะเป็นซังเซตเลย รางวัลรองมาก็จะเป็นแบบว่า ขอโทษนะถ้าเกิดเมาส์พี่เลื่อนเร็วไปหน่อยเพราะว่า มันบังคับไม่ค่อยได้อ๋อเลื่อนได้ละ รางวัลรองมาครับเสื้อพี่แจ๊ดกางเกงครับแดงแล้วก็รองเท้า ซึ่งตอนนี้ที่ว่าถ้าใส่เสื้อตัวนี้เล่น จะมีโอกาสได้ของดีที่พี่บอกไปเมื่อคลิปเมื่อวันนะครับ ชุดแจ๊ดครับโอ้โหรอยสักในชุดที่วัยรุ่นชอบมากเลย กล้ามแจ๊สสไตล์นะครับ แล้วก็กางเกงนี่ครับโอ้โหนี่ครับโอ้โหหมวกชมพูชมพู เสื้อตัวนี้อีกมีกิจกรรมอีกถ้าใส่เสื้อตัวนี้เล่นก็ได้ของอีก แล้วก็เป็นชิ้นส่วนนะครับ อันนี้ก็คือน่าจะสุ่มได้นะครับ จากการที่เราใช้ปืนฉีดน้ำยิงนะครับ แล้วก็สกินปืนสามวันนะครับ สุ่มได้เหมือนกันอย่างละสามวัน เป็นของที่ว่าจะสุ่มได้ฮะพวกนี้น่าจะสุ่มได้มานะครับ เสื้อกล้ามแบ็คเท้านะครับ เป็นรางวัลที่สุ่มได้จากการยิงปืนครับ แต่ว่า ถ้าน้องเป็นสายเติมจริงๆ เล่นห้าครั้งครับ ได้กล่องสุ่มสกินปืนหนึ่งอัน อันนี้ไม่ถาวรนะครับ พี่ย้ำเลยว่าห้าครั้งไม่ถาวรแน่ๆ แต่น้องเล่นสิบครั้งน้องได้ตั๋วครับ ตั๋ว Diamond Royale นะครับหนึ่งใบ อันนี้สายเติมแน่นอน เล่นยี่สิบครั้งก็คือกดไอ้นี่สองครั้งแหละ น้องได้ตั๋ว Diamond Royale สองใบนะครับ พิเศษครับท่า dab เล่นไอ้นี่ครับ กดแม่งไปเลยสามสิบครั้งครับ สำหรับคนที่รวยหน่อยนะครับ ก็จะได้ท่า dab ฟรีครับ ถาวรแน่นอน และถ้าเกิดพิเศษครับนะบ้านน้องรวยมากเลย น้องกดสักหกสิบครั้งครับ น้องจะมีโอกาสเลือกสกินปืนนะครับหนึ่งในสี่กระบอกเนี้ยถาวรหนึ่งอันครับ แต่ถ้าน้องเล่นต่อนะครับ น้องก็ได้เลือกอีกหนึ่งอันครับ ถาวร เลือกได้ว่าจะเอาไหน เล่นอีกก็เลือกได้อีกครับ สรุปแล้วถ้าน้องเล่นจนถึงสองร้อยสี่สิบครั้งนะครับ น้องจะได้นะครับหมดเลยครับสี่กระบอก แล้วก็ไปลุ้นได้ชุดตัวละครของพี่แจ๊ดด้วยนะครับสำหรับสายเติมนะฮะถ้าใครที่เป็นสายเติมก็ห้ามพลาดกิจกรรมนี้เลยนะครับ แล้วมันก็มีแชร์ออก Facebook ด้วย ซึ่งตรงแชร์ออก Facebook นี่เออพี่ขอไม่กดแชร์แล้วกันมันลิงก์หน้าเฟซพี่อยู่ <laughs> เดี๋ยวมันกดไปหน้าเฟซพี่ เอาเป็นว่าพี่ยังไม่อยากให้ใครรู้จักเฟซพี่เท่าไหร่นะครับ ต้องขอโทษด้วยที่ยังไม่อยากให้ใครรู้จักเฟซ ก็ตามที่บอกไปครับว่ากิจกรรมถ้าเกิดสายเติมก็นี่ครับโลกสีชมพูครับ แต่ถ้าเกิดเป็นสายฟรีนะครับ จับเวลาไว้เลยหนึ่งทุ่มเนี่ยมาเล่นโหมดชนะกินเรียบเลยครับ เพื่อเก็บแต้มกัน แล้วก็ไปแลกสกินปืนครับถาวรเลยคือแบบว่า ถ้าไม่แลกสกินปืนแลกบัตรสร้างห้องมันก็คุ้มอ่ะร้อยห้าสิบอ่ะ แต่พี่ว่าสกินปืนอันนี้น่าคุ้มกว่าพี่อยากได้มากเลย พี่ต้องเอามาให้ได้ตัวนี้ถาวรเนี่ย ถ้าใครอยากได้ก็อย่าลืมนะครับ มาลองแลกกันได้ มาลองเล่นดูครับ ทุ่มหนึ่งถึงสี่ทุ่มนะครับ ตั้งเวลาไว้เลยทุ่มหนึ่งถึงสี่ทุ่มวันนี้ก็มันเกินเวลาแล้วเสียดายเหมือนกันไม่งั้นพี่ก็จะเข้าไปเล่นอยู่ พี่ไปธุระมาครับก็เลยไม่ได้ทำก็เอาเป็นว่ามีแค่นี้ครับสำหรับคนที่เป็นสายฟรีแล้วก็สายเติมนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้เออแล้วก็อีกเรื่องนึงเนี่ยถ้าเป็นสายเติมเติมครบห้าร้อยนะครับ ก็จะรับ diamond ไปเลย เติมครบห้าร้อย diamond นะครับ ได้ ไอ้นี่ครับกระสุนนะครับ เป็นระเบิด skin ระเบิดปลาฉลามนะครับ อันนี้ก็บอกไปแล้วในคลิปนั้นก็เกิดใครอยากได้ก็เติมมานะครับสำหรับสายเติมสายฟรีก็พี่จะบอกแค่นี้แหละแค่ว่า รับอันนี้ครับวิธีรับ ชุดนี้นะครับ วิธีรับอันนี้ครับ สกินปืนนะครับ แล้วก็บัตรสร้างห้องนะครับ ถ้าใครอยากได้ก็ นะ ตั้งใจหน่อยครับพอถึงเวลาก็เข้าเล่นเลย ก็ตามนั้นครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่จะบอกทิ้งท้ายเลยอันนี้ คือคนเข้าแคนต้องขอโทษด้วยว่าแคนเต็มนะครับ ตอนนี้ยังรับคนเข้าไม่ได้ ทัวร์นาเมนต์แคนครับ ใกล้ได้บัตรสร้างห้องแล้ว คนที่อยู่ในแคนพี่ทั้งหลาย ได้โปรด <laughs> ช่วยกันหน่อยนะครับ ตอนนี้ รู้สึกว่าจะเลิก on ไปหลายคนมาก แต่ยังไม่หนีถึงสองวันนะครับ ทุกคนก็เล่นวันนี้แต่ว่าอาจจะเล่นน้อยนะอยู่พี่จะเข้าเล่นแล้วเหมือนกัน ก็ช่วยๆกันหน่อยครับ จะได้บัตรสร้างห้องคนละใบแล้วเผื่อพี่จะเอาบัตรสร้างห้องมาทำกิจกรรมอะไรดีๆให้พวกน้องนะครับ ก็เป็นว่าคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วย ถ้าพี่มีของฟรีหรือมีอะไรดีๆมาบอกอีก พี่จะมาบอกแจ้งให้ทราบนะครับสำหรับข่าวสารในการอัปเดตของเกม Free Fire แล้วก็เผื่อมีบัตรการีน่ามาแจกอีกนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe คลิปนี้มาให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากนะจ๊ะน้องๆ